ครับท่านผู้ฟังครับเรากลับเข้าสู่ช่วงที่3นะครับช่วงสุดท้ายของรายการกว่าจะมาเป็นไทย วันนี้ก็ประจำ วันอาทิตย์ที่15กรกฎาคม พุทธศักราช2555นะครับ ผมธีรพัฒน์ tserirangsan ก็อยู่กับท่านผู้ฟังมาตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาตรงตอนนี้ 17 นาฬิกา48 นาทีแล้วนะครับ ก็เหลือเวลาอีกเล็กน้อยนะครับก็อยากที่จะสรุป นะครับให้ท่านผู้ฟังได้เห็นภาพนะครับว่าจาก ร่องรอยที่อาจารย์พิเศษได้ไป ค้นหามาเองก็ดีนะครับ จากเอกสารต่างๆตำนานต่างๆนะครับ ก็ เชื่อได้ว่าในสมัยโบราณนี้นะครับสภาพทางภูมิศาสตร์เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดที่สำคัญ ต่อสภาพความเป็นอยู่ของบ้านเมืองในเขตจังหวัดอุตรดิตถ์คือตั้งแต่เมืองทุ่งยั้งลงมาถึงบ้านคลองโพเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นบ้านท่าอิฐ ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่านในสมัยต่อมา ก็แสดงสภาพการของพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับว่าเป็นที่หยุดพักการเดินทาง จากเหนือลงใต้จากใต้ขึ้นเหนืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ บริเวณตอนเหนือก็เช่นแคว้น12ปันนาเชียงแสนเชียงรายน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกลงมาทางทิศใต้เข้าเขตภาคกลาง อุตรดิตถ์เนี่ยก็คือสถานที่หยุดพัก นะครับ เพื่อจะเปลี่ยนแปลงวิธีการในการเดินทางให้สอดคล้องตามสภาพภูมิประเทศที่เปลี่ยนแปลงไป คือสมัยโบราณก็ ดำเนินการมาเป็นแบบนี้ หลักฐานต่างๆก็สอดคล้องนะครับ กับที่พูดมา เพราะฉะนั้นเนี่ย พื้นที่บริเวณทุ่งยั้งแล้วก็บ้านคลองโพเนี่ย นะครับ ทุ่งยั้งนี่ก็แสดงร่องรอยของความสัมพันธ์กับรัฐที่ใหญ่กว่าก็คือลพบุรีแล้วก็เมือง พระนครธม นะครับซึ่งก็เป็นเมือง ที่ใหญ่มีศักดิ์ศรี ถือว่าเป็นเมืองที่มีศักดิ์ศรีไม่ด้อยไปกว่าสุโขทัยประการหนึ่ง แล้วก็ตั้งอยู่ไม่ไกลจากเมืองสุโขทัย นะครับ ก็จึงเป็นเมืองที่มีลักษณะสอดคล้องกับเมืองราชนี่นะครับตาม แนวคิด3ลักษณะที่กล่าวไว้เมื่อวานก็คือ เป็นสถานที่ที่ มี กษัตริย์พ่อขุนผาเมืองนี่นะครับซึ่งเป็นลูกเขยกษัตริย์ขอมเนี่ย ปกครองอยู่แล้วก็มีศักดิ์ศรี เทียบเท่าหรือมากกว่าเมืองสุโขทัยด้วยซ้ำไป นะครับ แล้วก็ยังเป็นเมืองที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงกับสุโขทัย ก็ หลักฐานต่างๆนี้ก็สอดคล้องกันนี่นะครับ ก็พอจะตั้งเป็นสมมุติฐานได้ว่าทุ่งยั้งน่าจะเป็นเมืองราชของพ่อขุนผาเมืองได้ ซึ่งในระยะเวลาต่อมาหลักฐานของตระกูลของพ่อขุนผาเมืองได้ขาดหายไปจากดินแดนแคว้นสุโขทัย แต่จากการศึกษาในเรื่องนี้ก็กลับได้พบความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่บริเวณบ้านคลองโพ ที่สืบต่อมาเป็นกรุงศรีอยุธยา ในด้านเชื้อสายผู้ปกครอง เมื่อร่องรอยของตำนานสิงหนวัตรฉบับอื่นๆก็ได้แสดงจุดการหยุดยั้ง แถบบริเวณบ้านคลองโพของราชวงศ์เชียงรายนี่นะครับ ก่อนที่จะคลี่คลายลงมาทางทิศใต้แล้วก็มีผู้สืบทอดวงตระกูล ที่มาสร้างกรุงศรีอยุธยาในที่สุด จากหลักฐานนี้นะครับ ก็ แสดงถึงความสัมพันธ์สองสายด้วยกันก็คือสายราชวงศ์เชียงรายเนี่ย ที่สืบต่อเนื่องมาเป็นผู้ก่อตั้งกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับสายหนึ่งแล้วก็สายพ่อขุนผาเมืองกับเมืองลพบุรีแล้วก็เมืองพระนครธม ซึ่งเหตุการณ์ได้ขาดหายไปอีกสายหนึ่ง เรื่องราวออกมาเป็นสองลักษณะตามธรรมชาติของหลักฐาน คือในลักษณะตำนานปรัมปราในตำนานสิงหนวัตรแล้วก็ในลักษณะเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ จากศิลาจารึกหลักที่สอง นะครับแต่จากตำแหน่งที่ได้ตั้งขึ้นก็เป็นข้อสมมุติฐานนะครับถึงสถานที่ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งก็คือประมาณพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 เรื่องราวทั้งสองลักษณะนั้นก็วางอยู่บนสถานที่ตำแหน่ง ที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็คือทุ่งยั้งคลองโพนี่นะครับ และเป็นตำแหน่งที่มีหลักฐานทางด้านโบราณวัตถุสถานที่แสดงความเหมือนกันและมีความสัมพันธ์กับลพบุรี หรือเมืองพระนครธมเป็นประจักษ์พยานรองรับอีก ด้วยเหตุนี้นี่นะครับ เรื่องบอกเล่าทั้งหลายจากสองลักษณะตามธรรมชาติของหลักฐานนี้ก็มาประมวลกันแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่า อาจจะเป็นจุดที่ซ่อมประวัติศาสตร์ส่วนที่ขาดหายไปได้ นะครับอย่างแนบเนียน นะครับ ก็ได้มีตระกูลคนไทยตระกูลหนึ่งครับซึ่งมีปรัมปราเนี่ยตกทอดกันต่อมา ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์แล้วในเรื่องถิ่นฐานเดิมของตน อันปรากฏเป็นเรื่องสิงหนวัตกุมารที่มีเชื้อสายต่อมาได้อพยพลงใต้ จากบริเวณจังหวัดเชียงรายมาอยู่ที่บริเวณคลองโพ เมื่อย่างเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์คนในตระกูลนี้ได้พัฒนาไปสู่การตั้ง บ้านเรือนเป็นบ้านเมืองขึ้น และต่อมาในช่วงเวลาประมาณพุทธศตวรรษที่ 17 หลักฐานทางประวัติศาสตร์ ก็ได้เปิดเผยโฉมหน้าของคนไทยตระกูลนี้ก็คือตระกูลพ่อขุนผาเมืองนี่เอง ซึ่งมีพันธกรณี ในการผูกพันแต่งงานเป็นเครือญาติกับฝ่ายที่ครองอำนาจอยู่เดิมคือขอมเมืองพระนครธม หรือลพบุรีนี่นะครับ และต่อมาเมื่ออิทธิพลของขอมเมืองพระนครธมได้หมดไปจากดินแดน ที่ราบภาคกลางในประเทศไทย ด้วยเงื่อนไขของความเป็นเครือญาติดังกล่าวที่ทำให้ตระกูลของพ่อขุนผาเมือง ต้องเคลื่อนจากแคว้นสุโขทัยเพื่อเข้ามาแทนที่อำนาจ ในที่ราบภาคกลางและก็สร้างกรุงศรีอยุธยาขึ้นในที่สุด การขึ้นมามีอำนาจของคนไทยตระกูลพ่อขุนผาเมืองนั้นอยู่ที่การผูกพันทางเครือญาติกับอำนาจเดิมก็คือขอมนี่นะครับ ที่เมืองพระนครธมหรือลพบุรีเนี่ย แต่ส่วนที่เป็นฐานของอำนาจให้อีกชั้นหนึ่ง ก็คือการผูกพันทางเครือญาติกับคนไทยในท้องถิ่นอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งในตอนต้นปรากฏหลักฐานเพียงว่าพ่อขุนผาเมืองกับพ่อขุนบางกลางหาวเป็นสหายสนิทกัน นะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นมากกว่านั้นนะครับก็คือว่า นางเสืองเนี่ย อาจจะเป็นน้องสาวของพ่อขุนผาเมืองก็ได้ นะครับที่มาแต่งงานกับพ่อขุนศรีอินทราทิตย์หรือพ่อขุนบางกลางหาวนี่นะครับ แล้วก็ในตอนท้ายพ่อขุนหลวงพระง่วนี่นะครับหรือพ่อขุนหลวงพ่อง่วก็มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าเป็นคนท้องถิ่นสุพรรณภูมิที่ผูกพันเป็นเครือญาติกับสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง อาจกล่าวโดยสรุปตั้งแต่ต้นมานี้กุญแจสำคัญในการศึกษาก็อยู่ที่ตั้งของเมืองราช การที่จะยอมรับหรือไม่ยอมรับในข้อเสนอเรื่องเมืองราชนี้นะครับ ก็ต้องพิจารณาแนวคิดเกี่ยวกับเมืองราชทั้ง3ลักษณะดังกล่าวก่อนนี่นะครับ ที่ได้พูดเอาไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้นี่นะครับก็ มีความเชื่อมโยงนะครับท่านผู้ฟังครับมีความเชื่อมโยงให้เห็น ตั้งแต่ต้นของอาณาจักรสุโขทัย ระหว่างพ่อขุนผาเมืองกับพ่อขุนบางกลางเหา และก็เชื่อมต่อระหว่างตระกูล จาก ราชวงศ์เชียงรายนี่นะครับ ที่อพยพลงมาเนี่ย จากทางเหนือนี่นะครับมา หยุดมายั้งเขาเรียกว่ามาพักพิงมา ยั้งกันที่ทุ่งยั้งคลองโพ แถวแถวอุตรดิตถ์แล้วก็สืบเนื่องลงมาตั้ง กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีอันนี้ก็มีความเกี่ยวพันกัน ที่น่าสนใจ แล้วก็มันอาจจะเป็น รอยต่อทางประวัติศาสตร์นี่นะครับ หรือว่า ช่องโหว่ในทางประวัติศาสตร์ที่มันหายไปเนี่ยมันเติมเต็มขึ้นมาให้เห็นภาพ ที่ชัดเจนขึ้นมานะครับอันนี้ก็คงต้องอาศัยนักประวัติศาสตร์ นะครับนักโบราณคดี ต่างๆเนี่ยนะครับท่านผู้รู้ต่างๆเนี่ยช่วยกัน พูดง่ายๆว่าซ่อมประวัติศาสตร์ตรงนี้นะครับให้เห็น ร่องรอยหรือว่าให้เห็นหลักฐานที่มันมีความชัดเจนขึ้นนะครับวันนี้ก็คงต้องฝากไว้สำหรับนักประวัติศาสตร์รุ่นหลังหรือว่านักโบราณคดีรุ่นหลังๆที่จะดำเนินการสืบค้นหาหลักฐานกันต่อไปครับท่านผู้ฟังครับ รายการกว่าจะมาเป็นไทยประจำวันนี้นะครับเวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับ ผมธีรพัฒน์ tserirangsan ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกับรายการนี้ได้ใหม่นะครับในวัน เสาร์และอาทิตย์ของทุกสัปดาห์ 17 น.ถึง 18 น.ทางคลื่น FM 108 MHz นะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ
ขอไทยเราอยู่เป็นไทย ขอไทยเราอยู่คู่ฟ้า ขอปวง
พบกับรายการ
ประชา
กว่าจะมาเป็นไทย โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีรพัฒน์ tserirangsan ได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาทาง FM 108 MHz
ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติยิ่งชีพของเราเหมือนดังพงเผา ต้นตระกูลไทย
ต้นตระกูลไทย ใจท่านเพียบพานรักษาดินแดนไทย ไว้ให้ลูกหลาน
สู้จนสูญเสียแม้ชีวิตของท่าน เพื่อถนอมบ้านเมืองไว้ให้เรา
ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติยิ่งชีพของเราเหมือนดัง